IEME Podcast EP 1 5สอเครื่องมือที่ง่ายแต่ทรงพลัง เวลาเราเดินเข้าไปในโรงงานหรือออฟฟิศ คุณเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมบางที่ถึงดูเป็นระเบียบ หยิบจับของได้ง่าย ทำงานแล้วรู้สึกปลอดภัย แต่บางที่กลับวุ่นวาย หาของไม่เจอ ทำงานช้ากว่าที่ควร เคยสงสัยไหมว่า เคล็ดลับขององค์กรที่ทำงานได้มีประสิทธิภาพจริง ๆ คืออะไร วันนี้ผมจะพามารู้จักเครื่องมือพื้นฐานที่เรียกว่า 5สอครับ ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการปรับปรุงกระบวนการทำงานในทุกอุตสาหกรรม 5สอมาจากภาษาญี่ปุ่นคือ Seiri Seiton Seiso Seiketsu Shitsuke ถ้าแปลเป็นไทยก็จะได้ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย ฟังดูง่ายนะครับ แต่เป็นแนวทางที่ช่วยให้สถานที่ทำงานเป็นระเบียบ ปลอดภัย และทำงานได้รวดเร็วขึ้น ทำไมถึงสำคัญ เพราะในสายการผลิตทุกวินาทีมีค่า ของทุกชิ้นต้องอยู่ถูกที่ถูกเวลา 5สอช่วยลดเวลาหาของ ลดของเสีย เพิ่มความปลอดภัย และทำให้พนักงานทุกคนทำงานด้วยมาตรฐานเดียวกัน พูดง่ายๆก็คือ ถ้าไม่มี 5สอการทำ lean หรือ Six Sigma แทบจะไปต่อไม่ได้ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ สมมุติว่าในสายประกอบชิ้นส่วนรถยนต์ สะสางคือคัดแยกเครื่องมือที่ไม่จำเป็นออกไป สะดวกคือจัดวางไขควง น็อต หรืออุปกรณ์ให้หยิบได้ภายใน 2-3 วินาที สะอาดคือทำความสะอาดพื้นที่ทำงานทุกวัน สุขลักษณะคือตั้งมาตรฐาน เช่นทำความสะอาดเครื่องจักรทุกสิ้นกะ สร้างนิสัย ฝึกให้ทุกคนทำเป็นกิจวัตรไม่ใช่เฉพาะวันตรวจ เมื่อทำครบ 5สอพนักงานจะเจอเครื่องมือที่ต้องใช้เสมอ ลดอุบัติเหตุ ลดของเสีย และเพิ่มผลผลิตทันที และนี่แหละครับคือเสน่ห์ของ 5สอมันง่ายแต่ทรงพลัง พอเราทำจนเป็นนิสัยแล้วเราจะเริ่มเห็นจุดเล็กๆ ที่ปรับปรุงต่อได้อีก ซึ่งนี่แหละคือหัวใจของการไคเซ็นหรือการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ใน episode ถัดไป ผมจะพาไปเจาะลึกว่าไคเซ็นคืออะไร และทำไมมันถึงทำให้บริษัทญี่ปุ่นหลายแห่งขึ้นเป็นผู้นำโลกได้ ฝากติดตาม episode ถัดไปด้วยนะครับ แล้วคุณจะได้เห็นว่าการปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆ ทุกวันสร้างความเปลี่ยนแปลงใหญ่ได้ยังไง